นี้ ปกติเนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้มาพูดคุยกันนะครับ แต่ว่านี้ครบรอบ 13 ปีนะครับ เราก็เลย ถือโอกาสพิเศษในการพูดคุยนะครับ จากประสบการณ์ที่ผ่านมา 13 ปี เราก็สั่งสมประสบการณ์มาถึงทุกวันนี้นะครับ แล้วก็มีจุดหมายเหตุหลายอย่างที่ประสบความสำเร็จที่ผ่านมารวมทั้งทำกับร่วม partner ต่างๆนะครับ แต่ว่าในปีนี้ในปีที่ 13 เรามี 3 ภารกิจหลักที่อยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ภารกิจแรกก็คือเราเนี่ยได้ ย้ายแล้วก็ขยายพื้นที่สำนักงานใหญ่นะครับ ให้มี ความพร้อมในการรับพนักงานนะครับ ที่จะเติบโตในอนาคตนะครับ แล้วก็ เพิ่มพัฒนาคุณภาพชีวิตของพนักงานให้เริ่มดีขึ้นนะครับสองก็คือเรื่องของคลังสินค้านะครับ เราได้ขยายคลังสินค้าก็ใหญ่กว่าเดิม 4 เท่านะครับ เพื่อรองรับปริมาณสินค้าที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็รวมถึงการพัฒนาจัดการ การจัดเก็บส่งสินค้านะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับ ก็คือการขยายสาขานะครับ ปีนี้ เราขยายสาขาจากเดิม 38 เป็น 61 สาขานะครับ รวมที่เปิดสาขาใหม่ทั้งหมดเป็น 20 23 สาขานะครับ ก็ยังเหลืออีก 10 สาขาที่เรากำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ครับ นอกจากนั้นเรายังมี แผน ระยะยาวคือ 5 year plan นะครับ ก็ในปี 2570 เราจะขยายสาขานะครับให้ครอบคลุมทั่วประเทศ แล้วก็ทั่วภูมิภาคนะครับ เพื่อให้ตอบโจทย์ทางด้านบริการและสินค้าให้กับและให้เข้าถึงตัวลูกค้านะครับ สุดท้ายนี้ก็ อยากฝากพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนนะครับ ฝาก สนับสนุนนะครับติดตามนะครับใน Beautrium ในปีต่อๆไปด้วยครับ ขอบคุณนะครับ
ครับ พี่น้องครับ
insert นะถ่ายรูปนะ
โอเค ครับสวัสดีครับผมแจ็คนะครับประธานกรรมการ ผู้จัดการฝ่ายการตลาดนะครับสำหรับปีนี้เราครบรอบฉลอง13 ปีนะครับเราฉลองเรามาพร้อมกับ สโลแกนใหม่นะครับพร้อมกับภาพยนตร์โฆษณา ในชื่อว่า Beauty Companion นะครับ เพื่อนทุกความสวย วันนี้เนี่ยเราจะมาเป็นเพื่อน กับทุกๆคนนะครับเราพร้อมที่จะเป็นพื้นที่สบายใจที่อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาแล้วรู้สึกมั่นใจเราพร้อมที่จะโอบรับกับทุกความสวยอยากให้ทุกคนมาค้นหาสไตล์ที่ถูกใจของตัวเองนะครับ เพราะว่า Beautrium เนี่ยเราอยากจะให้ทุกคน ได้พบกับประสบการณ์ที่ดีนะครับได้พบกับเครื่องสำอางทุกระดับได้ที่ Beautrium นะครับแล้ววันนี้เนี่ย เรามีกิจกรรมเพื่อเป็นการตอบแทน partner รวมถึงลูกค้าทุกท่านที่ให้การสนับสนุน Beautrium มาตลอด 13 ปีที่ผ่านมานะครับวันนี้เราจัดกิจกรรมกลางสยามกันเลยเรียกว่าปิดสยามสแควร์นะครับมาพร้อมกับกิจกรรม ลุ้นของรางวัลจากแบรนด์ partner หลากหลายแบรนด์นะครับแล้วที่สำคัญ นอกจากนี้เรายังมีกิจกรรมตามหา แฟนพันธุ์แท้ของ Beautrium นะครับลุ้น รางวัลช็อปฟรีทั้งปีนะครับ ในรายละเอียดเนี่ยยังไงติดตามได้ที่ BEAUTRIUM Facebook นะครับ ตัวกิจกรรมเนี่ยจะถึงวันที่ 10 พฤศจิกายน ยังไงขออนุญาตฝาก BEAUTRIUM ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ